ก่อนอื่นนะคะให้เรานำของ LOL นะคะก่อนอื่นให้เรานำมาตัดรูปที่เราต้องการเลยอันนี้เป็นเว็บสองเนาะ
Falling down, London Bridge is falling down, my
นี่ค่ะ Papapha ไปตัดมาแล้วค่อนข้างที่จะตัวเล็กเนาะก็เลยจะใส่อย่างละสองตัวในบล็อกเดียวกันค่ะเรียงเป็นแบบนี้แต่ต้องคว่ำหน้าลงไปนะ เรียงเป็นแบบนี้คู่กันแบบนี้ก็เลยเลือกตัวมาแล้วให้เราผสมน้ำยาเรซินนะคะทำเรซินของ Papapha นะคะน้ำยา A น้ำยา B เท่าๆกันค่ะอย่างละ สิบห้ามิลลิลิตร เดี๋ยว Papapha จะทำแบบไม่ใช้สลิงให้ดูเนาะคือจริงๆแล้วถ้วยที่ให้ไปมันจะมีเขียนตรงนี้ค่ะ จะมีเขียนตรงนี้ว่ากี่ มิลลิลิตร แบบนี้ค่ะเราใส่ไปสิบห้าแล้วก็ใส่น้ำยา B ใส่น้ำยา A ก่อนนะ แต่ว่าเราจะต้องมานั่งเช็ดปากขวดให้เรียบร้อยนะคะ คือสลิงไม่เปื้อนก็จริงแต่ว่าปากขวดจะเปื้อนนะคะ นี่ คือว่ามันแทบจะเท่ากับกะกะเอานะไม่ได้เป๊ะเท่ากับเราใช้สลิงใช่ไหมคะกระดาษเช็ดชู่ ใช้กระดาษเช็ดปากขวดให้ให้สนิทห้ามให้มีรอยเรซินเลยนะคะแล้วเรซินอย่าโดนมือนะเพราะมันจะล้างไม่ค่อยออกค่ะต้องใช้น้ำยาซันไลต์ล้างอีกที นี่ค่ะถึงจะปิดได้แล้วก็ใช้ครั้งต่อไปได้ต่อไปเป็น B เนาะโอ้โอ B อ่ะจะเป็นที่แบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะเหลวกว่า เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเทนะคะตัว B ให้เท่าตรงนี้เป๊ะ ก็ใช้กระดาษเช็ดเหมือนกันนะคะทั้ง A และ B เลยนะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เช็ดนี่ต้องเช็ดให้สะอาดจริงๆนะคะถ้าไม่สะอาดอ่ะมันจะเป็นเหมือนกาวล็อกปิดไปเลยเราจะใช้เรซินครั้งต่อไปไม่ได้ค่ะใช้ไม้ไอติมที่แถมให้ในชุดนะคะคนเขาให้เข้ากันค่ะทั้งน้ำยา A และน้ำยา B ค่ะแบบนี้ นี่นะคะน้ำยาเรซินได้แล้วเดี๋ยว Papapha จะทำให้ดูอันหนึ่งเนาะเราเลือกอันนี้บล็อกอะในชุดแถมให้แค่ชิ้นเดียวนะคะอยากได้เยอะๆแบบนี้ต้องซื้อเพิ่มเนาะเราจะมาทำให้ดูหนึ่งตัวนะคะเราจะเทลงไปในบล็อกเนี่ยไม่ต้องรอให้หนืดเลยนะคะเทลงไปแค่นิดเดียวค่ะ นี่ เทให้มันทั่วๆบล็อกแบบนี้นะคะกิ้ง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 แบบนี้ค่ะ ให้ทั่วๆบล็อก นี่ให้เป็นแค่พื้นอย่างเดียวนะคะเราก็จะมาเอาตุ๊กตา LOL ของเรานะคะใส่ลงไปแต่ตอนที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยตอนที่เราตัดมันอาจจะบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวเราต้องช่วยเขาดัดให้มันตรงๆนิดนึงนะคะแบบนี้ โอเคให้เราคว่ำหน้าเขาลงไปค่ะคว่ำหน้าเขาลงไปในเรซินแบบนี้เลย อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่บิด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 ช่วยเขานิดนึงเพราะมันเป็นกระดาษเนาะ นี่ค่ะแบบนี้คว่ำลงไปนะคะ แล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันที่แถมให้นะคะกดเขาลงไปค่ะ กดให้จม ไม่ให้มีฟองค่ะแบบนี้เองนะคะเราทำแบบนี้ให้ครบทุกอันเลยนะคะ
Wood and clay will wash away, wash away, wash away. Wood and clay will wash away.
มาค่ะก็มาถึงขั้นตอนที่สนุกที่สุดสำหรับ Papapha แล้วนะคะ <laughs> นั่นก็คือการเทกากเพชรนั่นเองเนาะโอเคเรามาเริ่มโรยกากเพชรสันต่างๆกันเลย
Fair lady. Iron and steel will bend and bow, bend and bow, bend and bow. Iron and steel will bend and bow, my fair lady. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair
ค่ะตอนนี้นะแห้งแล้วเนาะเราก็ทิ้งไว้แค่สองชั่วโมงเองค่ะพอเซ็ตตัวเนาะเราก็ผสมสีเรซินกับสีผสมเรซินสีขาวค่ะเททับลงไปอีกทีนึงใช้สีเดียวเลยนะคะสียอดฮิตของ Papapha ค่ะเพราะว่าใช้สีอื่นแล้วมันไม่ค่อยจะ work ให้พอท่วมๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาเทอีกนะแค่นี้เองค่ะก็จะเป็นอันเสร็จแล้วทิ้งไว้อีก สองชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงนะคะก็จะแห้งค่ะแล้วเราก็จะมาใส่พวงกุญแจตอนนั้นกัน
With sticks and stones, my fair lady.
ในที่สุดก็แห้งหมดแล้วนะคะมาถึงช่วงเวลาสำคัญค่ะคือเราจะมาแกะดูกันทีละอันเลยนะคะมาเริ่มจากอันนี้ก่อน อันนี้สีเหลือง หู สวยมากเลยดูสิ โห เฮ้ยสวยสวยมากๆค่ะดูนะโอ้ดูดีเป็นอย่างนี้ก็ได้นะห้อยแบบนี้ก็ได้หรือจะห้อยตรงนี้เนาะน่ารักมากเลยค่ะอันต่อไปนะคะ โหอันนี้สีฟ้าค่ะเป็นนางเงือกเนาะดูดิ โอ้อันนี้ผิวสีแทนนะก็เลยเป็นแบบว่าออกจะเข้มๆนิดนึงค่ะ โหอันนี้สองสี รวมกันนะคะแต่พี่ภาคิดว่ามันมืดไปนิดนึงเห็นปะเราควรจะใช้เป็นสีใสๆนะก็จะออกมาสวยค่ะ เราลองทำให้ดูนี่อุ้ยสีชมพูน่ารักมากเลย โอ้ยน่ารักน่ารัก นี่ น่ารักอันนี้สีขาวนะคะสีขาวละเอียดเห็นไหมมันจะทำให้พื้นหลังขาวใช่ไหมจะทำให้ข้างหน้าเด่นขึ้นมาค่ะจะไม่แบบมืดๆแบบนี้เห็นปะเปิดเลยเห็นไหมอันนี้สวยมากอันนี้เป็นฟุ้งฟิ้งค่ะเป็นกากเพชรใหญ่อันนี้เป็นกากเพชรเล็กยิ่งใหญ่มันก็จะยิ่งดูฟุ้งฟิ้งมากยิ่งขึ้นนะคะอืมสวยสวยสวย นี่อันนี้เป็นสีขาวกากเพชรฟุ้งฟิ้งเหมือนกันด้วยความที่ตรงนี้เขาเป็นแดงใช่ไหมนี่ก็แดงพอใส่สีขาวปุ๊บเด่นปั๊บเลยนะคะแต่ถ้าเป็นเสื้อขาวๆมันก็อาจจะ drop ไปเนาะเพราะฉะนั้นเราการเลือกใส่กากเพชรก็ต้องดูว่า sticker ของเราเป็นยังไงโอ้ยอันนี้มืดอ่ะเห็นปะมืดตื้อตื้อทำไมมันมืดตื้อตื้อแต่ก็น่ารักดี <laughs> ดูอันนี้โอ้โหอันนี้ก็มืดเห็นไหม แต่อันนี้ก็ยังคงสวยอยู่เพราะว่ากากเพชรเขามาวิงมาวับไง กากเพชรอันนี้มันวับไม่พอเห็นไหมมันก็เลยไม่ค่อยสวยแต่อันนี้พอมันวับมันก็เหมือนเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแสงไฟสะท้อนกลับมาค่ะสวยมากยอมรับอันนี้สวยหุยชอบอันไหนที่สุดดีเนี่ย <laughs> อันนี้นะเราทำกันไปต้องสองสี่หก แปดเก้าอันนะคะเก้าอันรวมอันนี้เป็นอันที่สิบนะน้ำยาเรายังเหลืออยู่เยอะเลยถ้าเราใส่แบบเทน้อยๆบางๆเนี่ยใช้ได้เยอะเลยนะคะจะไม่ฟิกที่สิบสองชิ้นต่อหนึ่งชุดเนาะสามร้อยห้าสิบบาททำได้สิบสองชิ้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วถูกปะแต่อันนี้คือทำได้มากชิ้นกว่านะคะเรามาดูอันนี้บ้าง นี่อันนี้เป็นไฮไลท์นะคะ <laughs> ที่ไม่ได้จริงจังก็เพราะว่าเราไม่มี แอล โอ แอล พี่พาทิ้งไม่หมดแล้ว sticker แบบนั้นน่ะมีแต่ แอล คิว แอล ค่ะล่าสุดที่พี่พาไปทำมาโหก็ค่อนข้างที่จะสวยนะบางเฉียบเลยแล้วถ้าสมมุติว่าอันนี้พี่พาทิ้งไว้ข้ามคืนเนาะการที่จะเจาะทำพวงกุญแจเนี่ยมันจะเจาะไม่ได้แล้วเราต้องแบบเจาะตอนที่มันแบบเซ็ตตัวประมาณสี่ชั่วโมงเนาะถึงจะเจาะได้ใช่ไหมคะถ้าเจาะไม่ได้แบบนี้เราต้องใช้สว่านเจาะค่ะสว่านเล็กๆนะคะเจาะตามรูต่างๆนะคะแต่ถ้าไม่มีสว่านเนี่ยมีสว่านมือก็ต้องซื้อตัวนั้นมาเพิ่มเนาะแต่ถ้าไม่เจาะแบบนี้เลยก็โอเคเนาะเดี๋ยว Papapha จะเจาะให้ดูอันหนึ่งนะ
Iron and steel will bend and bow, bend and bow, bend and bow. Iron and steel will bend and bow, my fair lady. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling
เจาะเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาพวงกุญแจที่แถมให้ในชุดนะเป็นตัวนี้นะมาหมุนเข้าอีกทีค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่อนข้างคม เราก็ใช้กระดาษทรายขูดตรงที่ตรงนี้ให้หายคมนะ ไม่งั้นเอาไปใช้มันก็จะบาด บาดไปเรื่อยๆ บาดไปเรื่อยๆพี่ผัด นี่ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไม่ทำเป็นพวงกุญแจทำเป็นที่ห้อยโทรศัพท์ เราก็แขวนห้อยได้เลยค่ะแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แล้ว น่ารักไหม <laughs> น่ารักสุดๆค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นตัวพวงอีกทีหนึ่ง พวงกุญแจอีกอันหนึ่ง
Fall down, all fall down, all fall down. Sticks and stones will all fall down, my fair lady. Build it up with wood and clay, wood and clay, wood and clay.
นี่ได้แล้ว สวยไหม นี่ค่ะ เราก็จะมีพวงกุญแจ LOL นะคะ เอาไปให้เพื่อน เพื่อนก็ชอบค่ะ เอาไปทำขายก็ยังได้เลยนะคะ อันละห้าสิบบาทอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビラビリンラバリタンリンランデンランドワバリバタバリバリバリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデアロワ。